ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นความเดิมตอนที่แล้วนะที่เรายิงกับเขาอยู่ที่บ้านนะ ก็ยิงกันไปยิงกันมานานนับหลายชั่วโมงอยู่นะครับจำไม่ได้ว่ากี่ชั่วโมงแต่รู้ว่านานมากๆ แบบนานมากเลย ตอนแรกผมว่าผมจะลงคลิปต่อจากตรงนี้ให้นะ แต่พอผมไปกดดูแล้วเนี่ยคือเหมือนว่าคลิปถัดไปเนี่ย มันเหมือนว่าเขาคนเริ่มน้อยแล้วคือก็ต่างคนต่างเริ่มนอนกันเยอะก็จะเหลือแค่ป่าปอยกัน 3-4 คนมันดูแล้วมันก็ไม่ค่อยสนุกผมก็เลยเดี๋ยวเราข้ามไปตอนชิงเหรียญเลยแล้วกันนะครับ ตัดภาพมาอีกวันหนึ่งนะครับ คือวันนี้ก็เป็นวันที่ เราจะต้องชิงเหรียญกันแล้วนะตัวผมเองก็เดาๆไว้นะครับว่าเหรียญมันน่าจะตกไม่เกินไบโอเนี่ยแหละเหรียญหนึ่งชัวร์ๆแล้วผมก็เลยมารอกันไว้แถวนี้เอาเป็นว่าไม่พูดอะไรเยอะดีกว่าครับเดี๋ยวเราก็ไปชมภาพกันดีกว่าจะได้แบบมันๆสนุกๆแค่ไหนกันเราก็ไปชมกันดีกว่าครับ200 GB ครับ
เฮ้ยรถใครเนี่ย
เฮ้ย
รถใครทำไมเหลือ3 ล้อ
ฮัลโหลรถใครมา3 ล้ออ่ะ
ผมตรงไหน
ไอ้ใครเนี่ย
3 ล้อเนี่ยเหรอ
อีก10 วิ
3 ล้อมีอยู่
ผมไม่รู้มีใครรู้บักยิงรถผมล้อแตก
4 3 2 1
ไปไบโอ
ไบโอเว้ยไบโอ
ไปดิไบโอ เดี๋ยวสาขาหนึ่งทำตรงไหนดีวะ
แล้วรถทำไมเรารถนี่
สองคน
เฮ้ยทุกคนลงก่อน
ไบโอเย้
มาผม
ฮัลโหลไอ้แกนที่มาแล้วแกน รอกูด้วย
รออะไรผมมาถึงแล้ว
เฮ้ยนิวเคลียร์
นิวเคลียร์บอกแล้วพี่ต้น
พี่แนนถอยเลยพี่
ต้นเฟ้นผมพี่ต้น
เอาไบโอก่อน
ไบโอก่อนเราเน้นไบโอก่อนเราเน้นไบโอ
เดี๋ยว
เฮ้ยรถเป็นเฮียอะไรเนี่ย
จอยผมทำแคม
นี้ดีกว่า
รถจอยผมทำแคมนึง
เร็วจะลงแล้วเนี่ยมิ้น
เดี๋ยวถ้าเราคุมไบโอได้อ่ะเดี๋ยวแยกไป
ขึ้นข้างบนไหมขึ้นข้างบน
สาขาสองนะสาขาสองถ้าเกิดจะทำแคมป์ไปทำตรงเขาไอ้นี่เลยข้างๆไบโออ่ะเห็นไหมตรงเขาสูงๆอ่ะ ทำดักไว้เลย เฮ้ยใครทำอะไรตรงนี้คนเดียวเนี่ย ยิงไหม
ยิงได้เลยพี่
บอกยิงเลยยิงเลย
พี่ไม่ใช่
เพื่อน
เอา
ไม่ใช่เหรอยิงเลยไงก็ยิงพี่แบงค์ไม่ใช่ก็ยิง
พี่ต้ามันใกล้ไปมันใกล้ไป เฮ้ยเบียร์แล้วเรานี่ใครทำแคมป์อ่ะ
เฮ้ยโหตัวตันกดสร้างแปลนไม่ได้ เอาไม้ทำเลยต้น
ล็อกเลย
เฮ้ยตัวตัน
จอดตรงนี้จอดตรงนี้ผมจะวางที่นอนจอด
ถอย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  ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เฮ้ยสาขาสองเข้าในไปเลยไปทำแคมป์ตรงนู้นเลยไม่ต้องไปทำปนกับสาขาหนึ่ง
ไม่ผมของกำลังจะดอกของ
สาขาสองมาปนกันหนึ่งทำไมเดี๋ยวงงไปนู่นเลยไปนู่นเลย
L เลยกด L เลย
ไม่ของเซ็ตไงเซ็ตสำรองอ่ะผมไม่มีที่ขึ้นบ้าน
กด L แล้วกด L แล้ว
มีทองที่นอนไม่เป็นไร
สวยกด L ไว้กด L ไว้
มิ้นเขาวางอะไรไม่ได้เลย อ่ะที่นอนนะมิ้น
กด L แล้วนะ
ที่นอนกล่องให้หน่อย
กดแล้วกดแล้วกดแล้วกด L ให้แล้ว
ใครเขาทิ้งเซตอะไรวะเนี่ย
ไม่ดาต้าของผม ยังพี่ยัง
เฮ้ย
ต้องมีคน คุมหลังคาไปโอ
ยิงว่าแต่แคมป์เรา
ประตูหลัง
แคมป์เรา
แคมป์ไหน
ไอ้ที่มาข้างหลัง
แคมป์หน้าไปโอแคมป์หน้าไปโอมีคนตัวเลดกูอยู่
เดี๋ยวพี่ไปแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไป
จะบอกแล้วให้สาขาสองอะไปอยู่ตรงไอ้แม็กมันต้องมาปนกับสาขาหนึ่ง ไปช่วย
แคมป์หลังโหลหน้าไปโอโดนหน้าไปโอโดน
เข้าไปโอมา
ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปสาขาสองอะไปช่วยนู่น
โออ่ะพวกผมครับ
ไอพี่มันดัน
มันทำแคมป์อยู่มันทำแคมป์อยู่บนไบโอเลยนะไบโอเขาสูงสุดอะมันทำแคมป์อยู่นู่นนะ
ตัวอยู่บนหลังคาไบโอคน
เพื่อนเราเพื่อนเรา
ไอ้มี
สวยหน้าโดนหนักมากหน้าโดนหนักมากตอนนี้
แม่หนูรูดไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มีคน
เฮ้ยตาย
มีคนเขา ฮัลโหลมีคนอยู่ไอ้นี่ไบโอ บนหอ
หน้าโดนหนักมากหน้าโดนหนักมาก
ช่วยหน่อยเอาไปช่วยหน่อย
เออสาขาสองไปช่วยหน่อยดิ
ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยครับ
แล้วอยู่บนหลังคาไบโอ
ไม่ถ้าสาขาสองตอบถึงตั้งแต่แรกมันก็ไม่อะไรกันขนาดนี้หรอกเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไหวไหวหน้าโดคุมได้แล้วเริ่มไหวแล้ว
ไม่สาขาสองรักสาขาสองถอยมาเฮ้ยมาเอ๊ะ
ลงปืนยิงแงมาโคตรเยอะเลย
ผมได้บ้องว่ะ
พี่แบงค์เก็บโอ้โหมันเขียวเป็นแถวเลยโอ้โห
เก็บมาเก็บมา
ระเบิด
แล้วมาแล้วพี่
เดี๋ยวร่มพี่เดี๋ยวร่มเรายังมีเวลาพี่
มันใจตก
มีแล้วอย่าให้ใคร
เกมครับ
โอเคพี่โอเค
เฮ้ยใครอ่ะใครต้องเข้าแคมป์อ่ะเฮ้ยรถคน
ผมเข้าแคมป์ผมเข้าแคมป์ผม
ไม่โดนไม่โดน
ผมโอ้โห
ไม่ผมจะไม่
ไอ้แม็กพี่ว่าเราต้องย้ายแคมป์เว้ยเราต้องย้ายแคมป์ตรงนี้เล่นตรงนี้ไม่ได้
เฮีย
โซดาโดนไหน พี่
เราต้องไปอยู่อาศัยแคมป์อื่นอยู่เหรอ
แม็กเหลือเตียงเปล่าแม็กเฮ้ยรถมันมารถมันมาเลย
รถมันมารถมันมารถมันมารถ
ยังหมดเพราะว่า
รถมันมาแล้วรถมาแล้ว
รถมองใครอ่ะ
เฮ้ยใครยิงบ้าง
ไม่เข้า ได้ปะ
ยิงบล็อกยิงบล็อก
แคมป์เหรอดิ
พี่ครับรถที่เข้ามาในเหรียญนี่ของใครรถเข้ามาในเหรียญ
ของพี่เสก
แบบกำลังเข้ามารถมาที่รถมา
ข้างหน้า
มา
รถม่วงใช่ไหมรถม่วง
ตอนมารับผมหน้าแคมป์ได้ปะ
บิ้วหน่อยบิ้วหน่อย
ได้
เอากูเจอรถแล้ว
ปิดหน่อยปิดหน่อย
อยู่บนนั้นอยู่บน slope อยู่บน slope โอเคโอเค
ยับเลย
วิ่งมาดิ
ลื้อเพดานให้หน่อยดิใครวะใครมีว่า
ลงมา
บิน
ไม่มีคนเติมผม
รถมา มันร่อนมาไอ้สัตว์
ลงมา
บิ้วหน่อยยกบิ้วหน่อยเดี๋ยวแตก
ไม่มีเตียงแล้ว
ลื้อเพดานให้หน่อย
ตัวเนี้ย
มาเร็ว
หรือไม่ได้หรือไม่ได้
ไป
ไอ้แม็กเอาเตียงที่พี่อ่ะวางให้หน่อย
เฮ้ยไม่ปิดเพดานตรงนี้เหรอพี่เดี๋ยวมันจะมันเห็นมา
5 นาทีแอร์เหลือ5 นาที
แคมไม้ใครวะฝั่งนู้นแคมไม้ใครมันอ่ะ
บิวไม่บิว
เฮ้ยแคมไม้ตรงนู้นของใครของมันอ่ะ
เอาเตียงกูเต็มได้ไงวะพี่เสก
ใครคุมแอร์บ้างครับว่าไง
มี
ผมอยู่
มี
ไอ้แคมไม้เนี่ยแคมไม้ตรงฝั่งเขาของใคร แคมไม้ตรงฝั่งเขาของใคร
เอาตรงไหนก่อนก็ได้
มันอยู่บน
มาทันไหมครับ
สุดนะ
ไม่ทัน
ครับแล้วครับแล้วครับแล้วมีแล้วมีแล้ว
หอสุดแนนนะบนหอสุดแนนนะ
มีใจ
บนหอสุดแนนใช่ไหมโอเคโอเค
เอาสิครับ
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แนนเรา
เอาพี่เอาผมขอที่นอนก่อน
เอาแนนเห็น
มีใครกระสุนปืนได้เยอะมั่งช่วยเคลียร์ต้นไม้หน่อย
ผมขอที่นอนด้วยครับ
พี่แคมป์อยู่ตรงไหนแคมป์มันอยู่ไหน
แคมป์มันอยู่บนหอสูงสุดเลย
ต้องเหล็กแคมป์มันออกอ่ะเนี่ย
ไอ้แคมป์เหล็กชั้นเดียวของผมนะอีกชั้นเดียวอ่ะบนหอสูงสุดเลยข้างบนเนี่ย
slope มา
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ยมันยิงบ้องมา
ระวัง
ไม้หมดไม้หมดไม้หมดไม้หน่อย
เฮ้ยกูตายกูตาย
ไอ้นี่รถใครอ่ะรถมันเหรอ
เฮ้ยมันยิงบ้องมาต้นระวัง
ไหน
มันยิงบ้องมา
มอบเตียงให้พี่เจ้าดิพี่เจ้าดิ
ได้
เดี๋ยวมัน
ไม่มิ้นเขาตายข้างนอกมิ้น
บิว
ผมดึงแล้วผมดึงแล้ว
มิ้นเขาตายข้างนอก
รถพังรถพังรถพัง
ชุบหน่อย
รถขึ้นรถ
เยอะ
แป๊บหนึ่ง
ก้มลงมา
พี่แบงค์มอบแล้วพี่
โอ้ยแย่วะน่ะ
ได้ศพแล้ว
เออมึงไม่ให้กูเกิดไอ้สัส
น้องเข้าในน้องแบงค์มา
อยู่ในแคมป์หน้าแท้
โอ้ยของเยอะว่ะ
มันไม่ให้ผมเกิด
เราทิ้งของแล้วปิดตายก่อนทิ้งของแล้วปิดตายก่อน ทิ้งของแล้วปิดตายไปเลย
ข้างในแตกหมดโอดินตายโอดินตาย
ไม่เห็น
ไม่ในแอร์มันมีแล้วนะ
โอ้โหโคตรแหลกเลย
เฮ้ยในแอร์
เก็บของไม่ขึ้นเลยอะ
ฮัลโหล
โอ้ยผมนี่ผมอันนี้ผม
ไอ้ข้างบน
พี่ใช้แค่
พี่เสกปิดก่อนพี่แบงค์มาเข้าแอร์แล้ว
เดินผ่านไปข้างล่างกูแหลกเรียบร้อยพี่แหลก
โอ้
ใครก็ปิดไม่ได้
พี่แบงค์มาพี่
เฮ้ยไม่ได้ยิงบ้องใส่แคมป์
เดี๋ยวพี่ยิงคืนให้นะ
เร็วพี่เสกพี่เสกพี่เสก
ไม่พี่แบงค์อยู่ข้างใน
เฮ้ยขับรถไปข้างในพี่ขับรถไปข้างใน
ไป
ไป
ไม่ได้
ไก่เราเกิดเลย
อันนี้พี่มิ้นอุดนะผมจะไม่ได้ข้างในแล้วข้างในไม่มีคนแล้วพวกเราอ่ะไม่มีคนไม่มีคน
เลยเข้าไปเลยพี่ไม่มีใคร
เหลือผมคนเดียวเนี่ยตอนนี้ฮัลโหลได้ยินไหม
ตาม
กำลังไปกำลังไป
อ้าวสาขา2ตายหมดเลยเหรอ
เว้ยตายดิเหี้ย
ไม่ไอ้ข้างบนข้างบนใครข้างบนพวกเราใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนไม่ใช่
ใครก็ได้อุดหน่อยตรงนี้ผนังนี้มันบินเข้ามาได้เนี่ย
เฮ้ยเอา
เอานอนโทษ
แตกโอดินแตกโอดินแตกโอดินแตก
เฮ้ยก็
ผมบินขึ้นมาผมบินขึ้นมา
ใครได้ไปล้วงไปล้วง
เอาขอโทษ
แล้วไม่มีคนยิงตัวบนเลยเหรอมันยิงคิวเลยเหรอ
ยิงอยู่มันเสียชุบหมดแล้วมันเสียชุบหมดแล้ว
น้อง
บนเสียชุบหมดเลย
บน
ที
เพื่อนยิงผมไม่มีเพื่อนด้วย
ข้างบนเสียชุบหมดเลย
เหรียญเหรียญ
เข้ามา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 เร็วๆฟังผม
เห็นแล้ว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 
ข้างบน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 
2 นาที2 นาที2 นาที
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอาพี่เสกเป็นไรอ่ะ
อุ้ยปิดเพดานบนหัวหนูพี่
เฮ้ยนี่ผมนะเฮ้ย ตาเบียร์ใช่ไหมอยู่ข้างหลัง
ฮอแดงของใครฮอแดงของใคร
เฮ้ย
ฮอแดง
ฮอแดงไทยฮอแดงไทย
ฮอแดงเราอยู่ข้างบนพี่ผมขี่มาพี่
สวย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 
สวยสวยสวย
พี่ยี่ตาย
บนอ่ะ
เฮ้ยพี่เสกหลุดว่าไง
พี่ลงไปดูด้วยไม่ได้
เราอยู่พี่
ฮอแดงเราใช่ไหม
ใช่ฮอแดงเราพี่
พระอยู่แคมป์ใครพระ
มันอยู่ตรง
เขา
ผมอยู่
มันอยู่ตรงตู้แดงมันอยู่ตรงตู้แดง
ซ้ายแล้วพี่ฮออยู่ข้างบนเลยพี่แล้วใครไม่รู้อยู่ตรงแอร์วะน่ะเฮ้ยมี
เอารหัสไปไหนหรอ
ไม่ใช่แคมป์เรา
พี่แบงค์ขึ้นมาที่โซดาขึ้นมาโซดาขึ้นมา
มันรวมกันอยู่นี่หมดเลยเหรอ
ฮัลโหลแอร์
อ๋อกูเจอแล้วกูเจอรถมาแล้ว
พี่เบียร์ผมพี่เบียร์นี่ผมพี่เบียร์
มัน
นี่ผมนะ
เฮ้ยเอาดิเอารถดิเอารถดิ
เอารถดิเอารถดิถอยถอยไข่ถอยไป
เอารถกูแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยนู่นตู้แดงตู้แดงตู้แดงข้างหลังตู้แดงข้างหลัง
เอ้าเอเลน
ตู้แดงข้างหลังนะตู้แดงนะหลังตู้แดงนะ
เพื่อนนี่หว่าไอ้เหี้ย
เราใช่ไหมอยู่ข้างบนน่ะตอนนี้พวกเราอยู่ข้างบน
ใช่พวกมันไหม
ตายตาย
รู้ว่าพี่
ไอ้กำลังไปเสีย
แอร์ฮัลโหลแอร์ดูแอร์ด้วยดูแอร์ด้วยดูแอร์ด้วย
อีกกี่วิ
อยู่ข้างบนจริงมาหาผมวะเนี่ยใครอยู่
แค่เหลือประมาณ1 นาทีอ่ะ
พี่รหัสไม่ฮอใครวะ
รหัสแคมป์รหัสบ้าน569
แต่ว่าฮอใครของฮอเพื่อน
ตาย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 
มันนอน
ตัวบนหน่อยตัวบนมันตัวบนมันน็อกเกือบหมดแล้วอ่ะ
ฮอเราใช่ไหม
ตัว
ไม่ใช่ยิงฮอ
ตัวสามตัวน่ะใคร
ไม่รู้แต่ว่า พี่ยิงฮอยิงฮอ
คนเจ็บคนเจ็บ
ให้ฟัง
เฮ้ยแอร์แตกนะ
เฮ้ยใครก็ได้ชุบกูหน่อยชุบกูดิชุบกูดิ
นะ
เอาฮอแดงพวกมันทำไมบอกฮอเราอ่ะ
เออไหนบอกว่าฮอ
มันเป็นฮอเราแต่เป็น
เฮ้ยมีคนลงมาต้นข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ผมไม่ไหวว่าผมยื้อนาน
ผมไม่มีใครคุยนะเรา
ไม่ได้ผมเลือดโลพี่เลือดโล
เฮ้ยอย่ายิงดิโอ้โหใครวะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยโดนว่ะ
มันลงมาแล้วนะมันจะลงมา
เอเปิดแล้วเอเปิดแล้วเอเปิดแล้ว
เปิดเปิด
หันรถกลับมาดิหันรถกลับ
นั้นสวยตัวที่ตัวที่เอ
หน่อย
สวย
รถกลับมาดิ
สวย
เร็ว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 
ได้เหรียญ
เก็บเหรียญเก็บเหรียญหน่อย
เก็บเหรียญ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 เฮ้ยโอ้จบแล้ว
เก็บเหรียญหน่อย
มัน
เก็บเหรียญหน่อยเก็บเหรียญหน่อย
มันยิง
ยิงฮอเร็วจะล่วงแล้วเออ
เก็บเหรียญ
ไปเอาเหรียญเอาเหรียญเข้าเลย
เอาเหรียญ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 
อยู่หน้าโกดังแม็กเหรียญอยู่หน้าโกดัง
ไปขอคนช่วยหน่อยขอคนช่วยหน่อย
เนี่ยพอ
เราไปดู
เอาพี่ตาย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 า
เฮ้ยแม็ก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 กระสุนฟ้าสักร้อยแม็กกระสุนฟ้าหมดว่ะแม็ก
ใครได้
หน้าผมยิงหน่อยหน้าผม
แม็กแม็กแม็กกระสุนฟ้าพี่หมด
ผมไม่มีปืนแล้วพี่
เข้าไปแล้ว
ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
ยิงผมไปว่า นี่มัน
ช่วยขอปืนหน่อยพี่เฟิร์ส
ผมเปล่าแกนเปล่า บนสุดอะ
หน้าไบโอเต็มเลยเนี่ย
พี่เฟิร์สตายพี่เฟิร์สตายหน่อยลูก
เรียบร้อยกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เฮ้ยกูตายเอา
ผมพี่ตา
เอา
เหรียญอยู่ไหนอะ
เหรียญอยู่หน้าโกดังอ่ะ
ไม่ต้นตรงกลางตรงกลางเลยต้นตรงกลาง มันยิงพี่ตรงกลางต้น อีกตัวนึงมันชื่อซิกกี้อะไรเนี่ย
โทษ
ช่วยหน่อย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 มาช่วยหน่อย
มาเก็บเหรียญ
เฮ้ยมันขับมอไซค์ขับมอไซค์
ยิงมอไซค์ยิงมอไซค์ยิงมอไซค์
ยิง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 
เฮ้ยมีตัวบินอยู่แม็กแม็กเห็นไหมข้างบนอ่ะบินเพียบเลย
ไอ้ผมแกนนะพี่สูงแกนนะ
ยังแหลกเลยเออแม็กยิงไหม
อยู่ในห้องอ่ะ
ตายหมด
ในห้องยิงคนในห้อง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูตัวเหรียญอยู่ในโกดัง
ศพข้างหน้าศพตรงบอสเฮ้ยมึงดูศพตรงบอสดิตรงบอสอ่ะมันมีศพในนั้นอ่ะ
ไป
อย่ายิงดิอย่ายิงดิอย่ายิงดิเหรียญอยู่ไหน
เก็บเกียร์ลูกศพตรงบอสเกียร์ลูกศพตรงบอสมีเหรียญ
ไปเคลียร์เหรียญด่วน
นี่ไงตายคู่เลยเฮ้ย
เหรียญอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยเติมมาเติมหน่อยมาเติมหน่อยเหรียญอยู่ตรงผม
มาเติมหน่อย
ตาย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 
เหรียญในห้องเหรียญ
แม็กไม่แม็ก
เฮ้ยมันบินมาเพียบเลย ไอ้แม็กขวามือตัวหนึ่งแม็กกูที่นอนครูดาวอ่ะมิดหม้อไม่
ขอจุด
เขาเดียว
ขอจุดผมจะหย่อนลงไหมขอจุดหน่อย
โอ้ยแค
มิดหม้อไม่เขาเดียว
อะไรวะเนี่ย
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางไอ้หน้าห้องบอส
หาไม่เจอ
นี่มัน
หาไม่เจอ
แม็กเต็มเลยเนี่ยน่า
เหรียญขวามือนั่นน่ะมันยิงอยู่ ยิง
เดี๋ยวยิงที่พี่เสกไหนวะ
นู่นน่ะมันล้มอยู่ตรงรถอะตรงรถ
เหรียญค้านอยู่เหรียญค้านไอ้แม็กกี้เหรียญค้านเหรียญค้านนั่นน่ะเหรียญค้าน
แล้วดูสัญลักษณ์เหรียญที่เนี่ยหน้าผม
นี่ไงตรงเนี้ยยิงมัน
เหรียญ เหรียญมันตาย
มีรถไหมวะเราไม่มี
ยิงมัน
ร
รถหมดแล้วพี่รถเราแตกหมดแล้วมั้งโอ้
โอ้มันเอาเหรียญขึ้นรถไปแล้ว
มันเอาเหรียญไปแล้วไอ้เหี้ยขี่รถไปแล้ว
ไม่ก็ได้เฮีย
โอ้เมื่อกี้คุมโอ้โหกำลังคุมได้ยังกำลังดีเลยอะ
หาเหรียญไม่เจอ
เหรียญอยู่ข้างหน้าเนี่ยเรายิงกันเองเมื่อกี้
ใช่ผมโดนยิงกันเอง3 รอบอ่ะ
เหรียญหนึ่งมันยังไม่มีใครไปเอานั่นน่ะ
ปูใส่กระเป๋า
คนไปเอา
แม่
จบแล้ว
เหรียญไม่ได้ก่อนเลย
โอ้เมื่อกี้โอ้ถ้าเกิดเซตกูที่กูเอามานะกูยิงได้เลยอ่ะแม่งใครมามั่วเซตกูไปวะ
ผมใช้ได้แค่เซตของผมอะเซตของผมก็หาย
เซตพี่เอาไว้ในกล่องใหญ่อ่ะแม่ง
โอ้
จบแล้วเมื่อกี้เหรียญอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปนิวเคลียร์ไปนิวเคลียร์ไปนิวเคลียร์
นิวเคลียร์นี่ไม่มีคนไปนิวเคลียร์
ใครวิ่งเข้าห้องของฮะหรอใครวิ่งเข้าห้องบัตรอ่ะโอเค
ไอตัวขวาหน้าเอามากเลยเมื่อกี้
เก็บยังไงอ่ะพี่
ไม่ใช่ชื่อจีนตัวเดียวมันชุบมาอีกรอบหนึ่ง
หาเหรียญไม่เจอจริงว่ะ
โดน
เหรียญอะ
โดนแต่เพื่อนยิงตายอ่ะ
พี่อะพี่อยู่หน้าเหรียญเว้ยแต่ปืนไม่มียิง
เฮ้ยมันอยู่นี่
ได้เหรียญมาแล้วผมมาเป็นคนแต่เพื่อนยิงตาย3-4 รอบเลย
เฟิร์สไอ้เหี้ยต้าตัวนั้นใครอ่ะ
มัน
อันนี้พี่ต้นผมนะพี่ต้นผม
ก่อนนั้นพี่แบงค์ไม่ขับรถเลยหน้ากูไปแค่นิดเดียวเองไอ้กูจะได้
เอ้ยไม่มีปืนว่ะต้า
นี่ไงปืนนอกอะ
ปืนไหนปืนไหน
นี่ไงตรงเนี้ย
ไม่เราดันไปเหรียญนิ้วได้ไหมอ่ะ
มาเหรียญ
ไปนิวได้ไหม
ไปเอาไปทำแคมป์เคลียร์
จะไปรับนิวเคลียร์ต่อไม่ตามผมไม่ตามผมไอ้ม่วงผมไม่ตามผม
แก่นเหรอ
แก่นต้องเรียนมาละ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันเลยปืนไอ้เหี้ยใครมีปืนคนนี้มันอยู่บนนั้นน่ะมีปืนบ้างมะ
ไอ้ตรงนั้นน่ะต้นเป็น10กระบอกเลยตรงเนี้ย นี่ ตามเก็บมาแล้วต้นมานี่
มาปืน
อยู่ที่ผมกำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้าน
ไปดักที่ปะวะ โอ้มันอยู่เต็มเลยนิวเคลียร์ ไปดักแม่งหน้าบ้าน
เฮ้ยเซตใครเอาเซตป้าเอาเซตป้าเซตเต็มตัวเลย
เฮ้ยเอาเซตไปแคมป์หน้าบ้านมัน
วิ่งมาหลายรอบแล้วนะ
เดินถือแคมป์
แบงค์แต่หน่อยพี่แบงค์
แคมป์หน้าบ้าน
หน่อยพี่
ไปเอานิวเคลียร์นะ
มันอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ได้พี่ต้นไม่ไหวพี่ต้นมันเต็มเลยเต็มเลยแบบเต็มเลยตอนนี้ ผมไปดูมาแล้วผมไปสเกลมาแล้วไม่มีไม่ไหวแล้วเยอะเกิน
ไปนิวเคลียร์ป่ะ
เราไม่ไปนิวเคลียร์กันอ่ะ
บอกให้ไปเล่นข้างใน
ไม่บอกว่านิวเคลียร์มันเยอะจะไปก็ต้องไปกัน ของมันต้องครบมือพี่
นั่นแหละครับทุกคนสุดท้ายเราก็อดได้เหรียญนะตอนแรกเราก็ได้เหรียญมาถือครองกันอยู่ 2-3 รอบเลยนะแต่คือมันเกิดอาการ เรายิงกันมั่วกันไปหน่อยนะคือว่าแบบมันปรับปนกันไปหมดสาขา1สาขา2อะครับ บทสรุปก็คือว่า ทูเกตเนี่ยเขาก็ชิงเหรียญได้ไป2เหรียญเลยนะแล้วก็มีมาตอนหลังเนี่ยก็คือว่าพวกผมก็เร่งฟาร์มกันเพื่อที่จะไป raid บ้านเขานะแล้วก็สรุปก็คือ raid บ้านเขาไม่แตกนะสรุปเซิร์ฟนี้ผมก็ไม่ได้เหรียญนะครับ แต่ตอนที่เขาไป raid บ้านทูเกตกันเนี่ยก็คือว่าตัวผมเองก็ติดทำงานอยู่นะครับก็เลยไม่ได้มีภาพให้ทุกคนได้ดูนะก็สนุกมันๆเดือดๆเลยครับเซิร์ฟนี้จริงๆเซิร์ฟเนี่ย มันบวกกันเยอะมากกว่าในคลิปอีกนะคือแบบว่าตลอดที่เราดำเนินเซิร์ฟอยู่เนี่ยคือเรา fight กันบ่อยมากจนชิงเหรียญจนอะไรคือแบบว่ามันเดือดอยู่ตลอดเวลาเลย ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสำหรับ EP หน้าจะเป็นยังไงก็ไว้รอติดตามชมกันนะครับสุดท้ายแล้วคนเราอะนะ ก็เป็นคนเราอยู่วันยังค่ำ